บรรยากาศฝนตกตอนแลงพี่น้อง ได้มาสดๆเลยครับผม ปลาแค้พี่น้อง ถืกเบ็ด โอ้ย ตัวบักใหญ่หนึ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่งพุ้น ปลาแค้นี่ปลาแซ่บเด้อพี่น้อง โอ้ย เบิ่งเนื้อหนัง ตอนนี้ฝนก็ตกแฮงขนาดพี่น้อง โอ้ ฝนตก ตัวนี้บ่ได้ชั่งเบิ่งว่าจะจักโล แต่คาดเบิ่งแล้วน่าสิบ่ต่ำกว่า โอ้ 2 โลขึ้นอยู่ดอก อุ้ย หนักอยู่ 2 โลขึ้น โอ้ ปลาแค้ยังบ่ได้ตายนะครับ ถืกเบ็ดพี่น้อง โอ้ เนื้อหนัง ปลาแค้นี่ซอยแซ่บเด้อพี่น้อง ปลาแค้นี่ก็โลแพงอยู่เด้ 250 พุ้นเด้นี่ครับผม เบิ่งพี่น้อง โอ้ย พู้น โอ้ ใหญ่นี่บัดนี้ โอ้ย เนื้อหนัง โอ้ย ประมาณ 2-3 โลพุ้นเด้นี่ หนักเติบ โอ้ย เดี๋ยวมันสดเลย เดี๋ยวยังแดงๆอยู่ พี่ฝนเอาซิงมาชั่งดูพี่ฝน เบิ่งมาชั่งเบิ่งว่าสิจักกิโลพี่น้อง ซิงอยู่ทางนอกมั้ง มันบันไดบ่ ปลาแค้สดๆ ปลาแค้แม่น้ำโขงสดๆเด้อพี่น้อง เอาซิงมาชั่งดู มันจักโล
เออ อยู่ในครัว
แค้ยักษ์ แค้ยักษ์ ชั่งให้เบิ่งดูบัด เอ้า เออ มาชั่งเบิ่งว่าจักกิโล
ชั่งดู
โอ้ย นี่ จักกิโลน้องนัท
โล 2 โล 2
2 โล 2 โอ้
โอ้ ยังหายใจอยู่เลยนะ
โอ้ย ได้บ่ได้สดเลยนี่ ได้ 2 โล 2 ครับพี่น้อง โอ้ย หมานรอบค่ำ หมานรอบค่ำมื้อนี้
ไอ้นี่มันคือตัวใหญ่บ่